ดราม่าพิมรี่พาย สวัสดีครับผมชาปี้และนี่คือโซเชียลวอทนะครับผมและวันนี้ครับกลับมาแล้วครับกับเรื่องราวดราม่าครับ ก็คือเรื่องราวที่เราได้นำเสนอไปเมื่อวานนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับไปดูได้ที่ตรงนี้นะครับผมก็คือนะครับเขาได้ไปช่วยเหลือเด็กที่อยู่บนดอยนะครับที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีทีวีไม่มีความรู้เรื่องการปลูกผักนะครับเขาก็ได้ไปช่วยเหลือนะครับและก็ได้ทำคลิปออกมาและก็ติด #trending อันดับหนึ่งนะครับใน Twitter นะครับรวมทั้งในสื่อโซเชียลทุกทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ใน YouTube นะครับขึ้นแฮชแท็กอันดับหนึ่งเนี่ยมาแรงนะครับผมโดยล่าสุดนะครับหลังจากที่คลิปนี้ออกไปนะครับก็มีประชาชนพูดถึงเรื่องราวนี้อย่างมากครับรวมไปถึงดราม่าบังเกิดครับเมื่อปมของพิมรี่พายนะครับที่ได้ทุ่มทุนนะครับมอบแสงไฟให้เด็กครึ่งล้านนะครับหลังมีคนนะครับโผล่ก็บริจาคเหมือนกัน 2.9 แสนบาททำชาวเน็ตนะครับตั้งคำถามตกลงยังไงใครบริจาคก่อนหลัง โดยมีสมาชิกผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าสำหรับโซลาร์เซลล์ที่เพื่อนใน Facebook ร่วมบริจาคไปช่วงตุลาปี 63 ตอนนี้เด็กๆมีไฟฟ้าใช้แล้วนะคะขอบคุณแพทด้วยที่เป็นสะพานบุญและติดต่อหาโซลาร์เซลล์รวมถึงขึ้นไปดูแลเด็กๆมาหลายๆรอบใจมันได้ฮ่าฮ่าฮ่าโดยนะครับเขาก็ได้โพสต์ Facebook นะครับอัปเดตเรื่องราวของแผ่นโซลาร์เซลล์นั้นนะครับผมโดยโพสต์ว่าอัปเดตเรื่องโซลาร์เซลล์นะคะแพทและเพื่อนๆลงพื้นที่กันเองนะคะสอบถามรายละเอียดหรือต้องการช่วยเหลือด้านอื่นสอบถามได้เลยค่ะเป็นที่ที่เราไปกันมาเมื่อ 17 ถึง 21 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมาโรงเรียนมีเด็กประมาณ 40 คนน้องๆมีไฟฟ้าใช้แค่ช่วง 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นมาจากโซลาร์เซลล์ 2 แผงซึ่งไม่เพียงพอต่อการเรียนรู้ต่างๆไม่มีสื่อการสอนอื่นๆนอกจากในหนังสือเรียนและสิ่งรอบตัวของน้องๆอาหารกลางวันของน้องๆก็จะไม่มีของสดเพราะไม่มีตู้เย็นแช่ของโอนแล้วแปะสลิปใต้โพสต์ได้เลยนะคะจะได้อัปเดตยอดเงินได้เลยขอชี้แจงรายละเอียดค่าใช้จ่ายนี้รวมทั้งหมดแล้วสำหรับการติดตั้งเราจะขอรับแค่จำนวนค่าติดตั้งนี้เท่านั้นนะคะและจะแจ้งเรื่อยๆนะคะว่าดำเนินงานไปถึงไหนแล้วขอบพระคุณทุกคนนะคะพูดง่ายๆนะครับผมเขาก็ได้มาโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับที่ได้ไปบริจาคนะครับแผงโซลาร์เซลล์ให้ที่นั่นนะครับจึงทำให้ชาวเน็ตบางส่วนนะครับเกิดข้อสงสัยนะครับว่าเรื่องราวนี้เป็นอย่างไรพร้อมทั้งตั้งคำถามใครทำก่อนหรือหลังจะเกิดกระแสดราม่าหรือไม่บางก็บอกว่าพิมรี่พายเหมือนพูดว่าตนเองเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งที่มีเงินบริจาคช่วยเหลือเด็กๆอีกตั้งหลายส่วนแต่ก็มีบางส่วนบอกว่าคลิปอธิบายหมดแล้วว่าพิมรี่พายออก 500,000 ไม่ได้พูดถึงคนอื่นและไม่จำเป็นต้องพูดถึงเพราะมันเป็นแค่ช่องของพิมรี่พายไม่จำเป็นต้องพูดถึงคนอื่นเนื่องจากไม่เกี่ยวข้องกันนอกจากบางส่วนนี้ยังไม่ตัดสินใจรอให้ทางพิมรี่พายออกมาชี้แจงเรื่องราวดังกล่าวก่อนอย่างไรก็ตามนะครับเจ้าของ Facebook ดังกล่าวนะครับได้ออกมาชี้แจงเพิ่มเติมว่าทางเรารวบรวมเงินบริจาคได้ 190,000 พิมรี่พายบริจาคมา 500,000 เงินทั้งหมด 790,000 บาทโดยพิมรี่พายไม่ทราบว่ามีเงินบริจาคอยู่แล้ว 290,000 ซึ่งทุกคนมีเจตนาจะให้เด็กบ้านแม่เกิดพัฒนาขึ้นส่วนผู้รับเงินทั้งหมดไปต้องชี้แจงและอธิบายส่วนเงินต่างๆค่ะทุกคนมีเจตนาบริสุทธิ์ที่จะร่วมทำบุญนี่ก็คือเรื่องราวที่ส่อแววดราม่านะครับโดยได้โพสต์อีกว่าบ้านแม่เกิดตำบลนาเกียนอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ถนนเข้าหมู่บ้านแม่เกิบน่าจะมีดาวเทียมอยู่แล้วมีโรงเรียนเด็กๆได้เรียนหนังสือไม่ใช่อยู่ไปวันๆแบบมองไม่เห็นอนาคตมีไฟส่องสว่างอยู่ก่อนแล้วจากมูลนิธิและพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตกลุ่มจำปีเหล็ก TLC Group และสถาบันวิจัยสังคมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ดูๆแล้วหมู่บ้านมีการเข้าถึงจากหน่วยงานของรัฐเอกชนมูลนิธิต่างๆบ้างแล้วในระดับหนึ่งซึ่งก็มีชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยนะครับออกมาคอมเมนต์เชิงเดียวกันว่าบนดอยดังกล่าวนั้นไม่ได้กันดารเหมือนกับในคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับข้างบนนั้นพอมีไฟฟ้าและโรงเรียนบ้างแล้วอยู่ห่างบ้านสันต้นปินตำบลแม่ตื่นอมก๋อยมากไหมคะหลานสะใภ้อยู่ที่นั่นไกลมากๆแต่มีทุกอย่างนะอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ไฟฟ้ามีครบสะดวกสบายแค่ไกลเฉยๆไหนบอกว่าเป็นหมู่บ้านที่มืดมิดเด็กอยู่ไปวันๆอย่างไม่มีอนาคตไงอ่านบทความแล้วก็งงๆเน้นอะไรบางอย่างว่าจุดประสงค์ต้องการอะไรบ้านนาเกียนใช้ช้างไถนาเคยอ่านเจอในอสทใช่แล้วค่ะอ้าวแล้วพิมรี่พายไปหมู่บ้านไหนมาวะต้นตอของความฉลาดน้อยแทนที่จะช่วยด้านอาชีพและให้เขาเลี้ยงชีพได้หรือเข้าถึงสาธารณสุขกับส่งทีวีให้น้องๆบอกพี่ๆทีวีแดกไม่ได้บนนั้นน่ะเขามีครบเกือบทุกๆอย่างนายทุนที่พวกมันด่าๆกันเขาก็ไปวางระบบพื้นฐานกันไว้หมดแล้วเพียงแต่ไม่ครบและเพียบพร้อมอย่างคนข้างล่างเช่นสัญญาณมือถือบางจุดก็ยังเป็นแค่ 2G เพื่อใช้ในการสื่อสารเท่านั้นและความต้องการของคนบนนั้นอยากได้ของบางช่วงเวลาอย่างพอใกล้ฤดูฝนคนบนนั้นต้องการเกลือเพื่อมาเก็บรักษาอาหารเพราะในฤดูฝนการเดินทางจะไม่สะดวกพื้นดินลาดชันมันลื่นสำคัญสำคัญเลยเขาอยากได้เงินเอาไปช่วยใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแบบเราๆนี่ละอยากบอกว่าเน็ตไอดอลอย่าไปเชื่อถือมากเขียนซะตัวเองยังกับเป็นคนค้นพบหมู่บ้านนี้เองสังเกตถ้ามีโรงเรียนก็มีครูแสดงว่าไม่ได้เป็นหมู่บ้านที่ถูกลืมแต่อย่างใดความเจริญอาจไม่เท่าสังคมเมืองแต่ก็ไม่ใช่ไม่ได้รับการเหลียวแลจากรัฐ อาคารเรียนขนาดนี้ไม่กันดารแน่ๆอันนี้ใช่หมู่บ้านที่พิมรี่พายไปใช่ไหมคะมีบ้านแม่เกิบเดียวล่ะครับนอกจากนี้นะครับทางเพจมูลนิธิวิจัยและพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตนะครับได้โพสต์ข้อความไว้วันที่ 14 ธันวาคมปี 63 ว่าที่ระบุทางมูลนิธิได้ทำการสำรวจและติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ที่บ้านแม่เกิบตำบลนาเกียนอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะครับไปแล้วกว่า 51 ครัวเรือนโดยได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นอกจากนี้มหาวิทยาลัยและคณะยังได้จัดกิจกรรมเพื่อเรียนรู้เพื่อสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านบนดอยอีกด้วยและก็ยังมีอีกนะครับจากสสช.บ้านแม่เกิบกศน.อมก๋อยการสร้างโรงปลูกผักอินทรีย์ของสสช.
เพื่อให้นักเรียนได้มีผักไว้ประกอบอาหารกลางวันตลอดทั้งปี อีกทั้งเป็นการเรียนรู้ให้กลุ่มสนใจในชุมชนได้ด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ มีหลายจุดนะครับที่คนว่าพิมรี่พายคือประชาชนคนหนึ่ง ใช้เงินตัวเอง 500,000 พัฒนาช่วยเหลือเด็กๆ เป็นสิ่งที่ดีมากเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้คำถามคือทำไมแม่ค้าอย่างพิมรี่พายนะครับต้องเป็นฝ่ายพัฒนาสวัสดิภาพของคนบนดอยทั้งที่ความจริงรัฐมีงบประมาณจำนวนมาก แต่เงินไม่ได้ลงมาถึงในส่วนนี้บ้างเลย คนคนหนึ่งที่เป็นคนธรรมดาไม่มียศไม่มีตำแหน่งไม่มีหน้าที่มาพัฒนาด้วยซ้ำแต่เขากลับควักเงินตัวเองออกมาเพื่อช่วยเหลือเด็กๆที่ไม่มีที่ไม่ได้รับการดูแล แล้วคนที่เกี่ยวข้องจริงๆล่ะแดกงบจนอิ่มหรือยังจำได้ไหมชุมชนที่เขายังลำบากอยู่ นี่นะครับก็คือเรื่องราวดราม่านะครับที่เกิดขึ้นกับคุณพิมรี่พายนะครับหลังจากที่ได้ไปช่วยเหลือเด็กๆนะครับที่อยู่บนดอยนะครับ ตอนนี้นะครับพิมรี่พายนะครับได้ออกมาพูดนะครับนี่ครับเพจของคุณพิมรี่พายนะครับผม
คนทำบุญอะไม่มีใครคิดไม่ดีหรอก น้องเจ้าของโพสต์และพิมต่างมีเจตนาที่จะทำบุญด้วยใจ ทำบุญแล้วรับบุญกันทั่วหน้านะคะ กล่าวสาธุพร้อมกันแล้วแยกย้ายค่ะ สุขสันต์วันเด็กจุ๊บจุ๊บ
และนี่ก็คือเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่คุณพิมรี่พายนะครับได้ไปทำการบริจาคนะครับนำทีวีนำแผงโซลาร์เซลล์นะครับไปน้องก็มีคนออกมาพูดนะครับ ก็แบ่งเป็นหลายฝั่งนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะสนับสนุนคุณพิมรี่พายนะครับ แล้วคุณล่ะครับมีความคิดเห็นว่ายังไงกับเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นนี้คอมเมนต์มาคุยได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผม และจนกว่าเราจะพบกันใหม่กับโซเชียล What วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ บาย คนทำดีก็เป็นดราม่าเฮ้ย คนเรานี่เนาะดราม่าจริงๆ